Ladies and gentlemen, may I introduce Mr. Pomet Jaksuna, Chief of Referee.
สู้กันให้เข้มข้นเลยนะครับ ผู้ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนที่ว่าง 115 ปอนด์หรือว่าซูเปอร์ฟลายเวทของพลายทีวีนะครับ มุมแดงก็คือภูสิงห์อขำอิน น้ำเงินเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับครับ คะแนนไม่เอกฉันท์ครับ กรรมการท่านที่ 1 ให้แดง 48 น้ำเงิน 49 กรรมการท่านที่ 2 ครับ ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ตัดสินกันที่เสียงสุดท้ายนะครับ และกรรมการท่านสุดท้ายครับ ให้แดง 48 น้ำเงิน 49 ครับ มุมน้ำเงินครับเพชรเตชินบางแสนไฟท์คลับแชมเปี้ยนคนใหม่
And the name Champion of Pride TV Super Flyweight, Blue Corner, Pet Shin Bangsaen Fight Club.
อีก 50,000 บาท
And the champion has received a purse of 50,000 baht.
และเข็มขัดเส้นนี้ก็เป็นเส้นแรกนะครับของค่ายบางแสนไฟท์คลับด้วยนะครับ ยินดีกับเพชรเตชินยินดีกับบอสเบลแล้วก็ FC แฟนคลับนะครับวันนี้เฉือนชนะด้วยเสียงข้างมากนะครับ2-1 เสียงครับสำหรับเพชร